สวัสดีครับวันนี้พามาชมแปลงมันสำปะหลังนะครับ ก็นี่ครับ หลังจากมาทำ ปัดร่องแล้วนะครับผมรอใส่ปุ๋ยรอบสองเพราะว่าฝนมันตกรถ อีกลางยังเอามาไม่ได้นะครับเพราะว่า เอาไว้ฝายแล้วฝายมันรถข้ามไม่ได้ครับก็เลยต้องเอารีบเอารถ พรวนดินมาปั่นนะครับก็จะได้ลักษณะร่องประมาณนี้นะครับ ก็ กำจัดหญ้าได้ระดับหนึ่งนะครับ พรวนดิน อันนี้คือมันอายุ1 เดือน20 กว่าวันนะครับผม วันนี้วันที่3วันนี้ที่1 มิถุนายนนะครับ อันนี้ก็คือร่องที่ยังไม่ได้ปั่นนะครับเพราะว่าร่องมันแคบ ต้อง เอาผานพรวนบอกออกอีก2 ใบนะครับแต่ว่ายังไม่ทำ นะครับเดี๋ยวจะพามาดู ส่วนที่ทำแล้วนะครับว่าเป็นยังไงจะพามาดูโซนหญ้ารกๆนะครับ แล้วก็พามาดูการเจริญเติบโตของมันณตอนนี้นะครับผม แล้วก็หญ้านะครับ คือหญ้ารุ่น ที่2เนี่ยก็จะโตประมาณนี้นะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับซึ่ง พอกำจัดได้นะครับแต่ว่าถ้าโตกว่านี้มันขึ้นเร็วมากครับ ฝนตกดีเราก็ต้องรีบกำจัดนะครับตอนนี้มันเป็นทรงพุ่มแล้วครับผมนี่ ใกล้จะคุมร่องแล้วนะครับส่วนร่องที่เมตร 10เนี่ยก็ กำลังจะหลดกันนะครับ ส่วนเมตร 40นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ลักษณะโครงสร้างของเขานะครับก็จะมีหม้อข้าวหม้อแกงเป็นส่วนมากนะครับนี่ พวงเพชรนะครับ ครับ อันนี้คือโซนจะพามาดูโซนด้านบน โซนที่ปลูกห่างนะครับเมตร 50ได้นะครับอันนี้หลังจากพรวนไปแล้ว 1-2 วันนะครับ ก็ตัดระบบรากเขา ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราใช้ผานพรวนก็จะมีระยะ เหลืออยู่แค่ประมาณ 50-60 เซนนะครับนี่จากนี่ไปถึงนี่ แต่เรายังไม่แถกขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลมมาแรงๆก็อาจจะทำให้ต้นมันล้มได้นะเพราะว่า ร่องของเรานั้นตัดรากออกเยอะเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามี ผลกระทบหรือเปล่าต่อหัวเพราะว่าตอนนี้ มันเริ่มลงหัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูต้นนี้โอ้โหใหญ่มากครับ โครงสร้างเพราะว่าเราใช้ท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3ท่อนที่4มาปลูก เน้นท่อน ล่างๆมาปลูกนะครับ เนี่ยครับลำต้นเขาโคน โคงเคงได้เพราะว่าเราปลูกตื้นนะครับนี่ ครับ ประมาณ10 เซนได้ เดี๋ยวเรามาขุดดูหัวกันนะครับ นี่ครับ รากตอนนี้เขา กำลังเปลี่ยนจากรากฝอยเป็นรากหัวแล้วนะครับนี่ ครับโอ้โห หัวลักษณะเขาก็จะ ตะแคงลงดินประมาณ45 องศาจากแนวแกนต้นนะครับ นี่ ตอนนี้ระบบรากเขาก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่รากนี้ก็จะเป็นหัวแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราสามารถใส่ปุ๋ย1060ได้นะครับ นี่ครับ นี่ ดกนะครับนี่ดู โครงสร้างรากเขานะครับ อันนี้หญ้าที่เรากำจัดยังไม่หมดนะครับนี่ เราก็จะปล่อยไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเสียทันหรือเปล่านะครับหญ้าถ้าเสียถ้ามันขึ้นโตแล้วก็อาจจะใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ นี่ครับ ก็ถือว่ากำจัดหญ้าได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่ โอ้โห ลักษณะลำต้นเขาก็ สุดยอด อันนี้คือโซนที่ยังไม่ได้กำจัดนะครับนี่ เดี๋ยวก็จะเอามากำจัดอีกรอบหนึ่งว่าวันนั้นเหนื่อยมันติดตรงนู้นด้วย เดี๋ยวผมจะเอารถเล็กเข้ามานะครับ อันนี้คือยังไม่ได้กำจัดก็ จะมีหญ้านะครับ หญ้าอยู่ แต่ผมดูลักษณะ ต้นนะครับก็ไม่ได้มีผลกระทบต่ออะไรมากต้นก็ไม่ได้เหี่ยวไม่ได้อะไรนะครับ เปรียบเทียบจาก ร่องที่ไม่ได้กำจัด อันนี้คือโซนที่ผมเอาอินทรีย์วัตถุเศษใบไม้ต้นนั้นนะครับ ต้นมะกราม ก็มาโปะนะครับนี่เขาก็มีความเขียวขึ้นอยู่นะทุกคน นี่ นะครับ ปีนี้ถือว่าสุดยอด นี่ปลูกห่างประมาณนี้เลยครับ แล้วก็มาดูโซนที่มัน เกือบจะตกนรกนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลมาเนี่ย เกือบตกนรกครับ น้ำเขาไหลมา ไม่หยุดนะครับแล้วตรงนี้มันต่ำด้วย ใบเขา ออกเหลืองๆนิดนึงนะแต่ฝนวันนี้แดดออกลมดีครับ นี่ จุดที่ผมควรนะครับ อันนี้ไปไม่ได้ครับเพราะว่ามัน โห นี่ พอกระเจ้า เพราะมันติดลม ต้นไหน อันไหนเข้าไม่ได้ก็จะเว้นไว้นะครับ ไหนเข้าได้ก็ควร นะครับ นี่ คือลำต้นเขาจะเนี่ยจะล้มง่ายนะครับเดี๋ยวคุณดูหัวกัน โห นี่ครับระบบรากเขามาถึงนี่แล้ว แล้วก็ปั่นโดนไหมนี่โดนขาดครับผม ขาด นี่อะไรวะด้วง นี่ระบบราก ระบบหัวเขา กำลังเปลี่ยนจากรากเป็นหัวนะครับ ยานี่ก็ขึ้นดีจังเลย นี่ครับ โดยรวม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผม บ๊ายบาย